อร่อยไหมลูก เดินเข้าประตูมาหลับทันที มาแล้วกับ
ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไม่ใช่น่าจะเป็นของอะไรสักอย่างของหน่วยราชการอะไรสักอย่าง
ดูท่านอน
เนี่ยต่อไปมันก็จะมีใต้ดินมาแล้วนะ ต่อไปมันก็ไม่ต้องเดินทางลำบากแล้วเนี่ยเห็นไหม อุ้ย สายสีม่วง
มันต้องต่อจากนู่นเลยบางซื่อวิ่งตรงมาเลย
แต่ไม่ใช่ต่อมาจากน่าจะบางเอ่อบางโพบางโพ
เฮ้ย ไม่หนีเตาปูน
ใช่เตาเตาปูนแล้วก็เลยมาบางโพ
วิ่งตรงมาเลย
มันจะเยอะเกินน้ำจะ
อะไร ถือว่าทำเร็วนะ แต่ว่ากว่าจะเปิดใช้อีกนานอาจจะทำโครงสร้างไว้ก่อนแล้วค่อยไปนี่
ไปไหน
กูก็ดูนี่อยู่ กูก็ดูแผนที่อยู่ชอบดูนี่หรือเปล่ารถ
อืม
อันนั้นสมน้ำหน้า
เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปกับตุ๊กตุ๊กลูก
จอดได้พอดี
ไอ้คันนั้นสมน้ำหน้าเล่
ตึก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 
เอ้ยขามาแล้ว
จับหลานนางตุ๊กตุ๊ก entertain
ยืนนี่ยืนยืนเออ
<laughs> กูขำ ยิ้มลูกยิ้ม ตุ๊ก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 ของจริงลูกอันเนี้ย
นี่ระวังนะกูชนกระจกอยู่
นี่ไงตุ๊กตุ๊กของแท้
มึงเดี๋ยวเขาไม่อยู่กูไม่กล้าให้นั่งลง
ไม่เอาหรอกขี้เกียจถือ
หมวกเนี่ย เนี่ยต้องเอาไปเอาหมวกนี่หมวกเขานี่ พัดลมก็ยืนสิคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เกสตันเดย์จะพาเกสตันมาเที่ยวกทม
ยืนแล้ว
เจ้าของรถเขาไม่อยู่มันผ่านไอ้ ความใฝ่ฝันของหลาน ขับตุ๊กตุ๊ก
อย่าสตาร์ทรถเขานะ กลัว
เดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปตรงนี้นะคะ พระพี่เลี้ยง อยู่กับนาแต้วนาแต้วพาไหว้พระ นาแต้วพามาไหว้พระที่วัดมหาธาตุ
หลับเลยหลับเลยหลับเลย
ล่าสุดมาเลี้ยงกันในวัด <laughs> น้ำตาทำไมไหลอะลูก
มัมมี่หลับเลยหลับเลยัหลับเลย
คร บ
มัมมี่มัมมี่
ตอนนี้เราก็ออกมาจากวัดมหาธาตุแล้วแล้วเราก็จะเดินไปวัดพระแก้วต่อนะคะ แดดแรงมาก แดดแรงมาก
Oh my god.
ชะโงกทัวร์ นำทีมโดยมนชนก ชะโงกจุดละหนึ่งจุดละหนึ่งวิ <laughs> แดดแรงมาก
นำ import ไกด์จากเมืองจริงเถิงเจิ้ง
เหมือนไกด์ไกด์จีนอะ <laughs> ดูดู
ดูสีกางเกงไว้
<laughs>
คงไม่มี
ไกด์จีนของเราคือเห็นเด่นเห็นเห็นเด่นเห็นแต่ไกล
นี่ถ้ามันใส่เสื้อสีม่วงมาด้วย
ก็ดีนะ
แดง
มองเห็นแต่ไกลๆถ้าหลงอะ
เอ้ย
แดดแรงมาก
แดดร้อน
กรุงเทพมหานครของเกตตัน
จำหมดแล้วเจ๊
วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ นอกจากจะบริการเป็นไกด์นำเที่ยวแล้วก็ยังบริการพัดลมด้วย <laughs> พัดลมให้หลานร้อนมาก ข้างหน้าจะเป็นวัดพระแก้ว
ไปเที่ยวยังไงให้เหมือนผู้ประสบภัย
เออ
ไม่เคยมีแบบไอคลิปสวยๆอะไร
<laughs> ไม่มีที่สบายไม่ไปกัน
ต้องลำบากตลอดเที่ยวกันทีไร นี่เลย
ไม่เคยไปเที่ยวแบบสบาย
เออ เป็นผู้ประสบภัยตลอด
เป็น <laughs> ไป อันนี้ก็เหมือนอยู่รัสเซีย หิมะตก <laughs> ดู ชุด ชุดเหมือนหนาวมากอะ ไม่ได้มาหลายปี มีอุโมงค์หน้าพระลานด้วย เขาสร้างแต่เมื่อไหร่เนี่ย เนี่ยไม่ได้มานาน มีบันไดลงบันไดเลื่อน ข้ามลอดอุโมงค์ โอ้โห
ดีนะกางเกงกูถึง
นี่เราไม่ได้มาถึงขั้นเขาสร้างอุโมงค์หน้าพระลานเสร็จแล้วเหรอเนี่ย เราลงมาใต้อุโมงค์ เย็นมาก ร้อนมาก
นั่งตรงไหนก่อนสักนึงนะ
อยู่ข้างในก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราจะพักข้างในก่อน มันขึ้นไปแล้วมันร้อนมากเลยอ่ะเขาปิดสี่โมงใช่ไหม วิว
รอในอุโมงค์นี้ได้ไหม
ข้างในเย็นดี เดี๋ยวเราพักร้อนก่อนของมันร้อนจริงๆอ่ะ เกตตันร้อนไหมลูก นอนไหม
นอนนี่ก่อนให้เพชร
อันนี้คือผังเหรอ กรุงรัตนโกสินทร์
เป็นวัดสำคัญสถานที่สำคัญแล้วเขาก็ทำเป็นสี
อันนี้คือเป็นไกด์ของเรานะคะ <laughs> อันนี้ผู้ช่วยไกด์ <laughs> ไกด์ทัวร์จีนดูจากสีกางเกงดู <laughs> เอาเย็นเนาะ ให้เกตันวิ่งเล่นก่อนแล้วค่อยขึ้นไปมันร้อน อันนี้เป็นผังกรุงรัตนโกสินทร์เกตัน เกตัน enjoy เพราะมันกว้าง แล้วก็เย็นด้วย เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปที่วัดพระแก้วนะคะ เราพักข้างในก่อน ครั้งแรกของการทัวร์กรุงรัตนโกสินทร์ของเกตัน ไปแล้ว มาแล้ว กลับมาคิดถึงไหมลูก คิดถึง อ๋อไม่ใช่ชับชาบลูกเพื่อน ไม่ใช่ ชับชาบไม่ได้มา
ไม่ใช่
ไปแล้ว เอ้ย ชอบแบบแรงๆ ง่วงนอนแล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปพระบรมมหาราชวังนะคะ ไปกัน
ไป
Okay.
เราเดินอยู่ในอุโมงค์นะคะ แล้วเราก็มาออกทางออกที่สี่พระบรมมหาราชวังค่ะ แล้วก็เดินขึ้นไปเลย ไม่มีบันไดเลื่อนนะคะ เดินขึ้นไปนู่น ให้ป๊าป๊าอุ้ม เดินขึ้นมาไม่เยอะ แล้วเราก็จะมาโผล่ตรงนี้ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ร้อน
อยู่มองแมคโดนัลด์มาคือทางนี้ใช่ไหม อนุญาต
ตอนนี้เราอยู่ในวัดพระแก้วแล้วนะครับ เกตัน เย้ไม่ได้นอนเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยนอนนะลูก ไหวไหม
ร้อน ร้อน
อันนี้นะแต้วมายืมร่มให้เกตันนะคะ อากาศมันร้อนมาก แดดแรง ตรงนี้เราจะมายืมร่ม จ่ายตังค์ปะ เราต้องจ่ายตังค์ แดดแรงมาก จริงๆ ชึบ ระหว่างรอนักก้าวไปยืมร่ม แดดแรงมากๆ ถ้าใครจะมาก็ให้มาแต่เช้านะคะ นี่ไงได้แล้ว ได้ร่มอันมาแล้ว <laughs> ไปเพื่อหลาน เพื่อหลานรักไปเลย เออ ได้ร่มแล้ว จ่ายตังค์ปะ
อ๋อนึกว่าใช้บัตรประชาชน
ใช้บัตรประชาชนอิงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เลย
อ๋อ ไม่ต้องใช้อะไร แค่เขียนชื่อเหรอ
ใช่แค่เขียนชื่อกับเบอร์โทรศัพท์อย่าลืมไปให้ข้อมูลด้วย
อ๋อ โอเค สู้มาก สู้กับอากาศร้อนมาก
นี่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 สวยนี่ค่ะทางนี้ทางนี้เออ
แต่มันก็สวยมากทุกคน เก็บเป็นความทรงจำไว้ให้เรานี่แหละว่าเราเคยมากับลูก
เอานี้
เนาะ
น้ำสักขวดไหม
เอาเอา
เอาเผื่อไหม
เอาน้ำก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดินเข้าประตูมาหลับทันที จะนอนในวัดพระแก้ว
นั่นจะเป็นวันธงชัยด้วย
คนนัดกันไป
พักสายตาไปแล้ว สิบห้า นาที
กินเลี้ยงกิน
ท่ามกลางผู้คนมากมาย
วัดพระศรี
มาเที่ยววัด ไม่ใช่ มานอนวัด ไปตั้นมานอนวัด
ชะโงกทัวร์
คนไทยไม่ต้องเสียค่า ค่าเข้าชม แค่โชว์บัตรประชาชนแต่เกตันไม่ต้องนะคะเด็ก ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ได้ยินไหม
เกตันยังหลับอยู่หลับจริงหลับจังแล้วคนก็เดินไปเดินมาไม่สนใจอะไรเลย
เนี่ยรอเด็กตื่น
ตอนนี้ยังไม่ได้ไหว้พระแก้วมรกตเลย เกตันยังไม่ตื่นค่ะ โอ้ย
แกอยู่ปิ่นเกล้าเหรอแกอยู่ไหนนะ อ๋อแกอยู่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
สมาชิกอีกหนึ่งคนก็คือน้าท็อป วันนี้ทำงานครึ่งวันหรือเปล่าน่าจะครึ่งวันเนาะ โทรมาถามว่าตอนนี้อยู่ไหนกันแล้ว ยังไม่ไปไหน ตอนนี้ก็ยังไม่ตื่น แต่ว่าวิหารจะปิดแล้วก็เลยต้องพามา
วัดธงชัยจริง
คนเยอะมาก ตอนนี้เราเข้าไปไหว้พระแก้วมรกตกันมาแล้ว แต่เกตันก็ยังหลับอยู่เหมือนเดิม
Oh my god.
ถ้าไม่เข้าก็ไม่ได้เข้าแล้ว จะหมดเวลาแล้ว
ๆนั่งรอครึ่งวัน
หลับปุ๋ยเลย
ว่าอยู่
มาถึง
สองนาที
วัดพระแก้วแล้ว
ก่อนแล้วมันไม่มีอะไรให้ทำข้างในอ่ะ
คนเยอะมาก มากจริงๆ นักท่องเที่ยวเยอะค่ะ แต่ก็ได้พาลูกมาแล้ว first time ของเขา ครั้งแรกของเขากับวัดพระแก้ว อยากไปอยู่วัดจริงๆเลย เกตันมานอนวัดสองชั่วโมงทุกคน มานอนวัดสองชั่วโมงเต็มๆ เฮ้ย เกตไม่วุ่นวายเลย เกตมาวัดพระแก้วเกตไม่วุ่นวายเลย เนี่ยหลับตลอดเวลา <laughs> เกือบสองชั่วโมง <laughs> ไม่วุ่นวายเลยลูกน่ารักมากเลยครับ แต่ไม่ได้ไหว้เลยเห็นไหมเกตอะไม่เป็นไรเกตหลับถึงแล้วแหละฝันถึงแล้วแหละ เราจะไปวัดอรุณกันต่อนะคะ มันต้องมันต้องต่อเรือใช่ปะ จะนั่งเรือข้ามฟากไปวัดอรุณ อืม คนเยอะมาก วันเสาร์ด้วยแหละ
เสาร์แรกของปีไง
วันเสาร์แรกของปีคนมาไหว้พระ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาตินะ เราเคยมาแล้ว แต่ว่าเกตตันยังไม่เคยมา ตอนนี้เกตตันหนึ่งขวบสิบเดือน พามาทัวร์กรุงรัตนโกสินทร์ ตื่นแล้ว วิหารจะปิดบ่ายสามโมงครึ่ง เกตตันเพิ่งตื่น ถ้าไม่พาเข้าไปก็ ปิดก่อนพอดี ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกไปนะคะ เราจะไปวัดอรุณกันต่อ เออ แดดมาก แดดร้อนมาก แดดจ้ามาก เก็บตั้งกลางร่ม แสบ <laughs> ร้อน พระราชวัง
ตอนนี้ที่พี่เคยไปถ่าย
ร้อนไหมลูก เกดร้อนไหมครับ เกดจะไปวัดอรุณต่อนะลูก ร้อนไหม โอ้ย โอ้ตื่นแล้ว
อืมวัดแก้ว
วัดแก้ว
วัดแก้ว
ทำไมเกดตื่นเกดลืมตาตื่นขึ้นมาพูด วัดแก้ว ฝันแน่เลย นี่คือทางออก ทางออกที่คนเยอะมาก เกสตันเดย์เจ้าของเจ้าของช่องตื่นแล้ว
ไปนอนในวังมาสองชั่วโมงเป็นไง
ไปนอนในวังสองชั่วโมง
เรียกตัวกลับไป
พอออกจากประตูวัง
ตื่น
<laughs>
โดล่าโดล่า
ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาที่ ท่าเรือท่าช้างใช่ไหม นั่นไงท่าเรือท่าช้างเพื่อจะข้ามไปวัดอรุณ เอ้ย สู้ชีวิตสุดๆร้อนเปรี้ยงปร้าง
Oh my god.
ตรงนี้ค่ะเราไปซื้อ เราไปซื้อตั๋วก่อนนะคะไม่รู้กี่บาท เกตันตอนนี้อยู่ท่าเรือท่าช้าง ถ่ายรูปไหม ไม่มาเอาเลยเกจะไปขึ้นโบ๊ทนะลูก โบ๊ทโบ๊ท จำหน่ายตั๋ว
แก้ว
ทำไมอ่ะ
ไปไหนคะวรค่ะ
วัดอรุณจะขึ้นตรงนี้นะคะ
เออ ซื้อข้ามฝั่ง
เราอยู่ไหนวะ
กี่บาทไม่รู้เนาะ
ข้ามฝั่งนี่สิบบาทหรือเปล่า
อุ้ยมันมีเนี่ยด้วยอะเซ็นทรัลเพียร์
ท่าช้างเราอยู่นี่เหรอ
อืม
ท่าช้าง
เออ
เอ็น เก้า
แก้วไปวัดอรุณ ว้าวว้าวว้าวเมื่อกี้เห็นเรือลำใหญ่
เห็นเรือ คนคนละเท่าไหร่อ่ะ
สามสิบ
เด็กไม่ต้องจ่ายใช่ไหม
เด็กไม่ได้จ่ายเพราะว่ามันสูง
ข้ามไปวัดอรุณคนละสามสิบบาท
สูงน้อยกว่าเก้าสิบ
เอาเอาสี่คนโอเค แล้วก็คิด
ได้ยินนะ
ถ้าไม่อยากเดินทางก็ขับรถไปแต่มันก็ไกล
สรุปว่าไม่ใช่เรือข้ามฟากธรรมดาค่ะเป็นเรือ
ปิ่นเกล้าเรามันมีไหมปิ่นเกล้าฝั่งเนี้ยฝั่งที่เราจอดอ่ะ
เรือทัวร์วันนี้เขาก็เขียนอยู่นี่ไง
ฉันไม่รู้
เจ้าพระยา Tourist Boat
ฉันไม่รู้
<laughs> ก็ว่าทำไมมันแพงปกติมันแค่สามสี่บาทนะเมื่อก่อนอ่ะ
สามบาทดิถ้าเกิดนี่ข้ามฟ้า
อืม
ไม่เป็นไรนี่สามสิบถ้านั่งเรือใหญ่
ไม่ไม่เป็นไรนั่งเรือใหญ่ อืม
ถ้าเรือติดแอร์เลยนะ สามสิบบาทตลอดสาย
ข้ามฟากมันซื้อตรง
ขอเช็ค ให้ไปรอให้ไปรอตากแดดอะนะ
เรือมันจะมาไม่ได้ช้า
อ๋อนั่นไงธงฟ้า
เราเราขึ้นลำนี้เหรอ
เขาบอกเรือธงฟ้า อุ้ยลำนี้เลยเหรอ
เดินดูทาง
ลำใหญ่นี่เหรอ
เพื่อไปวัดโพธิ์ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier วัดอรุณ Change here for ท่าเตียน Ferry for วัดโพธิ์
มาแล้ว ถึงวัดอรุณแล้วครับลูก เหงื่อเต็มเลยคอ ไอติมสามมิติ ป๊อปไอคอน
ไอ้ที่ชุบเปียกอยู่ที่ใคร
อยู่ที่ถุงนู้น ทำไมอ่ะ
พี่นก
เอา อันนี้น้าแต้วแนะนำมาก นำเสนอน้าแต้วนำเสนอมาก อันนี้บอกว่าอร่อย ไปไปนั่งข้างในปะ ไปนั่งข้างในเลยน้าแต้วนำเสนอมากบอกไอติมวัดอรุณอร่อย อันของ อันชันของใคร
ของเราเอง
อันชันของป๊าป๊า อ่ะเอาอันนั้นไงลูก อันนี้ชาไทยของ ชาไทยของน้ำหมวยกับของหมามี อันนี้ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ของน้าแต้ว <laughs>
ไม่ยึดแล้ว
อร่อยไหมลูก อันชัน ขี้ตา อร่อยไหม โอ้มาหามามิ ไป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  ตอนนี้เราอยู่วัดอรุณนะคะ พาเกตันมาวัดอรุณ ชึบชึบชึบอ่ะไปกันนะแต้วเลย อ่ะ จะเดินก็เดิน เมื่อกี้ไปกินไอติมวัดอรุณเสร็จแล้ว แล้วก็มา ถ่ายรูปตรงนี้ อุ้ยแสงสวยเนาะข้างบนน่ะเนาะ ข้างบนแสงสวย เหรอ เออช่างมันเถอะธรรมชาติ <laughs>
ข้ามไปฝั่งตรงข้าม ทัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดอรุณ
สาธุยัง สาธุ สาธุยังครับ เกสไปถ่ายตรงนี้ไหมตรงนี้เห็นไหม ถ้าถ่ายตรง
เห็นนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป
แผน จะถ่ายยังไงได้วะ
ให้แต้วถ่ายให้ โอ้ยแสบตา
ป๊าพาขึ้นไป
ไม่ขึ้นหรอกสูงเกิน
ไม่ได้ไปชั้นบน
ถ่ายแค่ตรงนี้ไม่ได้หรอ
ชั้นบนโคตรชันอ๋อข้างบนเขาไม่ให้ขึ้นวะ ให้ขึ้นแค่ชั้นล่าง
ขึ้นได้ถึงชั้นสอง
อืม
แต่โชคดีหน่อยว่าอรุณคนน้อยกว่าวัดพระแก้วเนาะ วัดพระแก้วไม่มีที่เดินเลย ซูมซูมซูม น้าแต้ว นู่นไงเกตันอยู่กับป๊าป๊าข้างบนสวยด้วยนะภาพอ่ะ <laughs> สวยด้วยอ่ะได้ภาพสวยเลยอ่ะเนาะ ได้ภาพสวยเลยแต่เราไม่ขี้เกียจเดิน มันมีขี้เกียจเดินขึ้นไปอ่ะ ภาพสวยมาก
ไม่เราต้องแต่งตัวเราต้องทำให้คุ้ม เอาไปนั่ง เอานี่ร่มนี้น้ำเงินเอากระเป๋ามา เพราะสีชมพูต้องร่มน้ำเงิน
เราไปท่าอะไรอะ
ถึงเวลาแล้ว กี่บาท
เราไอ้นี่เลยนะ
จอด
เราไม่ได้เลยนะ
จอดฝั่งเดียวกับวัดอรุณ
เราก็ลงท่าพระอาทิตย์นั่นแหละอยู่ใกล้อยู่ใกล้รถเรา ท่าพระอาทิตย์อยู่ใกล้รถเรา
ท่ามหาราชก็ใกล้นะ
อืม
มหาราช
เราจะข้ามฟากไปที่ธรรมศาสตร์เหมือนเดิม
มหาราชไม่จอด
ไม่ใช่ท่ามหาราชไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
เพราะรถเราจอดที่นั่น
ไม่จอดไม่จอด
เราต้องไปท่าพระอาทิตย์
จอดวันที่สาม
บอส
หมดหมดหมด
ปีนได้ไหมป๊า เกตันขึ้นไปดูโบ๊ท
ปลาตัวใหญ่มากมีตรงนั้น บายบาย บายบาย
เกสสู้ชีวิตมาก ไม่ใช่ไข้นะ เราจะกลับเรือธงส้มนะคะ คนละสิบหกบาท ไปลงที่ไหนนะ ไปลงท่าพระอาทิตย์เรือลำนั้น เรือลำนี้ค่ะ คนละสิบหกบาท ตอนนี้เราก็ขึ้นมาฝั่งท่าพระอาทิตย์แล้วนะคะ จะเดินไปเอารถ แล้วก็ไปร้านมนนมสดไปหานะครับ นัดนะครับไว้น่าจะเลิกงานแล้ว เกสน่าจะตื่นตาตื่นใจกับบัสแท็กซี่แล้วก็ตุ๊กตุ๊กมาก โบ๊ท
แหวน
โอ้ย เห็นทุกอย่างเลยลูก ตรงนั้นไงคุณแดงก๋วยจับยวน น่ามากินนะ เกสเหนื่อยไหมลูก หลังจากกลับจากวัดอรุณแล้วก็ไปร้านมนต์นมสด แล้วเราก็มาต่อด้วยร้านเจ๊โรสหมูกระทะ นี่เลยชุลมุนมาก
ไว้อยู่นะ
โอ้โห โอ้โห
ชิมรสชาติก่อนว่าจะโอ้
เหมือนเดิม
เพราะพรุ่งนี้ลูกก็โตกว่าวันนี้ไปแล้ว เราจึงควรใช้เวลาเก็บเกี่ยววันนี้ไว้กับลูกให้ได้มากที่สุดนะคะสำหรับทริปเที่ยวกรุงรัตนโกสินทร์ของ Gestalt's Day วันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ